ก็สวัสดีนะคะ พบกับเจเมสายเสมออีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็มากับเสียสันนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เสียสันเขาจะพาลุงเนาะมาดูเครื่องเหรอคะ
อีสานจัดรายวัน
พี่สันจัดรายวัน
ต้องอีสานด้วยจัด
<laughs> มาดูเครื่องกันนะคะ
ใช่ใช้คำว่าจัดรายวัน
ที่ร้าน อันนี้ที่ร้านอะไรนะพี่สัน
อิทธิชัยไซงาม
อิทธิชัยไซงามนะคะ
แพง
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรค่ะ
ไหนอะ
ก็พี่เอก็สนใจ มุ้ยเล้งเพมุ้ยเล้งเหรอ
นี่
มุ้ยเล้งนะคะนี่ค่ะ
ต้นอาทิตย์หน้า
น่าจะเป็นต้นอาทิตย์หน้านะคะพี่เอเขาบอกว่าสนใจค่ะ
ตอนนี้ต้นอาทิตย์หน้า
150มันมีอยู่แต่มันมีแต่ของ
เดี๋ยวจะมา
อินโด
นี่นะคะ
ตัวนี้เลยเป็น ยำนา1สโล2ยำนา
ระหว่างงานไทยก็เอาไว้ก่อนนะ เรื่องของไทยเอาไว้ก่อน
ตัวนี้เลยเป็นวง
ระหว่าง
น่ะมุยเล้ง
มุยเล้งบางนานะคะ
สีเขียว สั่งโรงงานทำสีพิเศษ สีม่วง
ล้อวงเท่าไหร่นะพี่
วง30ใบ4
วง30ใบ4
แล้วอันนี้เป็นมุยเล้งตัวเก่านี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดจากโรงงานเนี่ย
อันนี้ตัวเก่าเนาะ
อันนี้ตัวใหม่ดิ
นี่
อันนี้ตัวใหม่
ที่ถ่ายอยู่นี่ตัวเก่านี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันยันมา
ตรงไหน เอาฉันลืมดู อันนี้ตัวเก่านะคะ
อันนี้ก็สไลด์ไม่แพง
ตัวเก่า บางนาตัวเก่าเนี่ยบางนาตัวเก่า
120ใช่ไหมครับ
นี่ไงมุ้ยเล้งบางนาตัวเก่าอันนี้เป็นของตัวเก่า
ตัวเก่า เนี่ยมุยเล้งตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้วถ้าของอินโดอ่ะ
ครับ
นี่นะคะหน้าร้านเฮียเขาก็จะมี เครื่อง
ขออนุญาตผมหรือยัง
ของ
สวัสดีนะครับผม
นี่นะคะ
ผู้ชมใน
ของคูโบต้าเนาะอันนี้
ยูทูบด้วยยูทูบด้วยนะครับ ก็สวัสดีเจเมย์ด้วยนะครับผมนี่
อ๋อพี่
ฝากช่องให้
สวัสดีค่ะพี่
เจเมย์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแคปรูปหน้าช่องเอาไว้ให้นะครับผม ต่อวันนี้นะครับอยู่กันที่ร้านอิทธิชัยไซงามนะครับกำแพงเพชร
อันนี้เป็น ดกบีบีนะคะ
วันนี้พี่สัน พาลุงมา
อันนี้ของอะไร
เน้น จัด
โกลเด้นโบ
โอ้
โกลเด้นโบ120 เนาะ
เอาโครงเครื่องใหม่ใช่ไหม
ไม่หมด
ใหม่หมด
เหลือแต่เก่า
ไม่เก่าไม่ใช่เฮ้ย ก็เลยตาม
มองดูตัวนี้แล้ว
ยันมาตัวนี้เป็นยันมา
อันนี้มีไหมเฮียเนี่ย ชุด
เรื่องบาง
ลูกยางอย่างอันเนี้ย
ตัวใหม่ ที่ว่าจะเอา
เลยอ่ะ
อันนี้ตัว160นะคะ ยันมา
ไม่ได้วางไปนะ
เราจะพากันมาดูหลังร้านนะคะ ว่าเขามี โครงอะไรกันมั่งนะคะ พี่เอก็กำลัง ถ่ายอยู่นะคะ
นี่มาดูบางนาไม่มีเขาขายหมดแล้ว เขาขายหมดแล้ว
บางนา
เหลือแต่นกเต็มเลย
เหลือแต่นกจริงๆโน่น ไม่ได้มีแต่โครงค่ะนกจริงๆก็มีค่ะ
อะไรเป็นนกพิราบ
เอาเหรอ
เหลือแต่นกนะครับไม่มีบางนาเลย ไอ้ตั้งใจว่าจะมาดูบางนาตัวที่มันจะมาเอาไง นี่เป็นสยามนี่สยาม
อ๋อ นี่ไง
นี่นกอันนี้ตัวนกเป็น เนาะ เป็น NT11 อ๋อ NT11
รุ่นใหม่ตานก
มันจะไม่เท่า141 141เป็นแบบนู้น นี่141ของเราที่ใช้อยู่ตัวนี้
ที่เราใช้ปัจจุบัน
เนี่ย 141แต่บางนานี่น่าจะขายหมดแล้วไม่มีแล้ว
ตัวนี้ ข้างในโน่นเป็นของน
นกทั้งหมด
กทั้งหมดเลย
นกเหลือหลายขั้นแค่นี้ เดี๋ยวไปดูเนี่ยเดี๋ยวจะนี่ มีช้างอยู่ประมาณ 3-4 ตัวแล้ว
มันยังนาเกียร์ ลงไปเจอหลงเกียร์หนึ่งนะ อันนี้เจอหลงครับนี่หมดติด ก็มีเกียมนะอีกทีเดียว ตัวนั้นมันจะมาเกียร์สอง
กันลูกผมไปดูผมไอ้หมินห้อยเดียวเดี๋ยวหนึ่งทั้งนั้นเลยจัน
ไม่เล้งไปดูสักนั่นไหม
อันนี้เป็น
แปลกเขา
ของช้างสยามนะคะ
มันไม่แปลกหรอก เขาก็จะเอาอยู่
ถ้าเทียบกับตัวเนี้ยเทียบกันนะใช่ถ้าเทียบกับไอ้11เนี่ย
ถ้าเกิดว่า
กำลังตัดสินใจอยู่นะครับไม่รู้จะเอาตัวไหนแน่
จะแนะนำให้เอา ใช่
แล้วผม
ถ้าอย่างนั้นก็
ไปดูผมตัวดังมาเป็นไทยนะครับ
เอา ลองมือเล้งเอา ไปเครื่องด้วย
ก็นี่นะคะพอดี
ลุง
ลุงเอาตัวนี้
แล้วก็โนนแยกเราไปแล้วโนน กับมุ้ยเล้งโนน
เครื่องได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะลุง
มุ้ยเล้งนะฮะ
ไปแล้วมุ้ยเล้งพี่เอนะคะพี่เอว่าจะมาเอา
ไม่มาดูแบบไว้ก่อนเรามาดูตัวอย่างแล้วลุงเขาจะเอาไง
อันนี้ลุงจะเอาเลยให้ลุงก่อนนะคะ
ก็ให้ลุงไป แล้วก็เครื่องตัวนี้ นี่แต่เราบอกว่าให้เอาตัวนี้เทิร์นแกบอกไม่ไหวไง
แล้วก็ ลุงเอาอันนี้ แต่ ใจอยากให้ลุงเอานี้ลุงก็กลัวไม่ไหวอะค่ะ
คนไทย
จะให้แรงๆเหมือนพวกโคตาผมก็155
เดี๋ยวมีตังค์ก่อน
เดี๋ยวมีตังก่อนลุงบอกไว้นะครับ เดี๋ยวขอสิ่งอยู่ในช่องนี้สักแป๊บนะครับผม อันนี้นะ สรุป ได้ความนะครับผมก็ ตอนแรกว่าผมว่าจะมาดูเนาะ มาดูสองคนกับ ปรึกษาเมียนะครับว่าจะเอาแน่นอนแล้วก็ แต่ว่าลุงเขา ก็ลุงมาตัวนี้นะครับผมก็เป็นยันมาตัวนี้นะครับแล้วก็ นี่นะฮะบีบีก็มี สำหรับร้านอิทธิชัยนะครับผม สัที105ก็มีนะครับนี่แล้วก็ RT80 หรือใครที่ต้องการประหยัดงบก็ นี่นะฮะ Golden Bow นะครับผม มีทุกรุ่นโอ้ทุกรุ่นนะครับ นก141ก็มีนะครับผมนี่
แท่นมันก็มี
นี่นะครับล้อยางก็มี
แมนมาก ของไทยหรือเปล่าอันนี้ ไทย
เดี๋ยวเอาขึ้นไป
ขึ้นมาเลยของอีสานเองครับตัวนี้ อีสานไม่ใช่120ครับแล้ว
เป็นยันมา120นะครับผม
เอาอะไรดีห้าวะ
สี่ครึ่งพอแล้ว
ห้าเลย
สี่ครึ่งพอ เดี๋ยวเครื่องใส่แล้วเสียสันไปนะครับผม
ครับเอาสี่ครึ่ง
เดี๋ยวเอาโครงใส่ รถของลุงไป เราจะไปดูกันเลยนะว่ามุ้ยเล้งบางนา จะใช้งาน ได้ คล่องตัวขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวเนี่ยสี่ครึ่งมา
ยางด้วย
แกะกล่องทั้งชุด
แกะกล่องหมดชุด
แล้วกล่องมันไหนยางน่ะ
หมดชุดแล้วก็หมดกระเป๋าด้วยป่ะ
ลุกเทหมดหน้าตักไปแล้ว
เทหมดหน้าตัก ไม่เหลือ ฮะ
ยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปแกะอยู่ดี
แกะกล่องบนร้าน
โอเคครับน้ำมันเครื่อง
เช็คของเช็คของก่อนนะ
เดี๋ยวเราแกะมั่ง
ซื้อเสื้อแถมเครื่อง ยก
ซื้อเสื้อแถมเครื่องเหรอเจ๊เสียสาร
ใช่เสื้อตัวละ40,000
<laughs> เสื้อแพงนะเก็บไปดีๆนะ
ว้าว เอาแค่นี้
แต่นี้เช็คของเช็คของ
เอาตายแล้ว
<laughs> เช็คของ
ที่เป็นใส่ไปไม่มีติดเป็ด
อ่ะ
อ้าว
ก็จะเอาโครงขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ
ไปแล้วของเราอ่ะ
เราห้อยไปดีกว่า
ฮะ
ของเราไปแล้ว
ของเราไปแล้วเอาไม่เดี๋ยวรอตัวใหม่ตัวใหม่
มาดู ไม่เรามาดู
เรามาดูไว้ก่อน
ก็พอดีเลยมาเจอ
ดูอย่างนั้นรถ
คู่ขาพ่อตาเสียสารนะครับ <laughs> คู่ขาจ้าว่าคู่ขา
ได้ป่ะ
เขาก็จัดไปเลยนะครับ
ไม่ต้องเลยไง
ฮะ
จะขึ้นได้หรือเปล่า
แป๊บนึงส้มเดี๋ยว
ฮะ
ดูไฟท้าย
จะขึ้นได้ไหม
ไฟท้าย
มองไม่เห็น
ไม่ มันจะโดนไฟท้ายไหม ได้ไหม ได้ไปเลยผ่าน ว่าผ่าน
โอ้ไม่ได้
ได้ไหมห่างมันจะห้อยเกินไปไหม
ไม่ห้อย
ก็ ฮะ
อ๋อ
ไม่ได้อ่ะ
ได้
ได้ไหม
ไม่ทำไม่ได้
ไม่น่าได้นะเนี่ย ดูสีท่าจะไม่น่าได้นะครับ
เฮ้ยแล้วอย่างนั้นลุงแย่นะเว้ยลุงหวังนะหมดหน้าตักไปแล้ว
อ๋อ หมดหน้าตัก
<laughs> ลุงบอกแย่นะหมดหน้าตักแล้ว
หมดหน้าตักแล้ว กี่เดือนเจอกันไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวไปรีวิวกันที่บ้านนะครับผม แกะกล่องบางนาครับจัดขึ้นได้ครับ
ก็ คลิปนี้ก็ข
ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูตอนเขาประกอบเครื่องอีกทีนึงเนาะ
อจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปดูกันที่ตอนประกอบเครื่องแต่ว่าตอนนี้เรามาดูต้นตัวแบบไว้ก่อนแต่ยังไงพี่เอลแน่นะ เพราะว่า
พีเอลได้ใช่ไหม
ประมาณ ต้นอาทิตย์หน้า
เผื่อผมด้วยนะ บอกแล้วนะ
<laughs> เอ๊ะสองคนนี้เขากระซิบอะไรกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวของพี่เอก็พาอะไรวะ มาดูไว้ก่อนก็พอดีเลย สวยงามนะครับ
ดีนะผมก็เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนเขาเอาลง
ตอนแกะ
ตอนแกะกล่อง
ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดี
คลิป นี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
เสียงดัง เสียงดังวาบใจหายแวบเลย
ว่า ทำไมอ่ะ
ฮะอ้าวส่งพี่ลงถามเกียงนั่นเดี๋ยว
ถึงบ้านลุงแล้วนะคะกำลังจะเอารถลง บอกเอาไม้พาดนะคะ ไม่ แล้วก็มีแต่คนถือกล้องไงแล้วไม่มีใครช่วย
ก่อน
ขอทำธุระแป๊บนึง
นั่งรถมาเหนื่อย
ก็ถึงบ้านลุง
ถึงแล้วนะครับ
แล้วนะคะ
มุ้ยเล้งพี่เอ
มุ้ยเลี้ยงพี่เอไม่ใช่
มุ้ยเล้งพี่เอนะครับนี่ ง่ายๆแต่ว่ายังไม่ถึง
ของพี่เอยังไม่ถึง อันนี้ของลุงเขา
ยืมแอคก่อน ผมดูรูปทรงแล้วก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้เดี๋ยวถึงคิวผมบ้างผมจะมาลองดูนะฮะ ว่าแต่ดูแล้วนะหางมันก็พอๆกับของนกนะ
แต่จัดแน่นอน
จะแน่นอนจะแน่นอนเดี๋ยวลองมาดูกัน ออกก่อน
เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ ได้แล้ว
ช่วยลงนะ
เอาไปเกี่ยวเลยเอาก็ยกเด็กเอา ให้เด็กได้ เอาก็ยก
ก็กำลังจะเอาลงกันแล้วนะคะ
ไม่ช่วยจริงเหรอ จิ้งลงไปจิ้งล้อนู่นเลย เดี๋ยว
กำเลี้ยวก่อนกำเลี้ยวก่อน
เอา กำเลี้ยวขึ้นดีกว่า ยกล้อขึ้นเลย ยกล้อเอา
ไม้หลุดไม่ได้
ไม่หลุด
ไม้หลุด
เดี๋ยวกระแทก แล้วมันร่วง มันอันนี้อ่ะเดี๋ยว เอาไปพ้นเลย เอา
ไม้มันยกเลย
พ่อแล้วพ่อเนี่ยพ่อมัน
พ่อไม่ดันขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยว ขึ้นยัง ขึ้นยัง
เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นมา
ได้
มาเกี่ยวกันไว้
นั่นแล้วลูดปืดเลย1 2 3ปืดเลย
ระวังอะไรอย่าลืมเอาขาออกด้วยนะ
โอเคค่ะ
นิ่มนวลชวนฝัน
หมดแล้ว โอเคมี อะไรมาหนุนข้างหลังมา โอ้โห เอาของมาหนุนข้างหลังมีขาค้ำไหม ขาค้ำมีไหม นกมาครับเมื่อกี้ ของอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะแคบไปเนาะ ก็เลยเพิ่มเงินเอาของนกมานะ
ร้อยหนึ่งคู่นะคะ
เพิ่มเงินไป 400 บาทนะครับ แล้วรวม400เนาะ400ครับ
แค่นกมานะคะ
แค่นกมา
บอกเชื่อใจว่า
มือเร่งมือเร่ง
มือเร่งนะคะนี่
มือเร่งบางนารุ่นนี่รุ่นอันนี้รุ่น
พี่เอจองมาแล้วนะคะพี่เอ
ML 125วิน12 นิ้ว
ไม่ช้านี้เดี๋ยวได้เห็น
พี่แน่นอน
เอามาเปิดตัวแน่นอน
ยำเสือกลุยลม ลุยกันให้กระจาย
ข้างมันอยู่
แน่นอนนะครับของผมมาต้นอาทิตย์หน้านะครับ อันนี้ของลูกนะครับผม ของลูก เลิศนะครับที่วิยำนาอยู่กับพ่อตาพี่สันนะครับ
นี่นะคะ เจ้าของนะคะ
นี่เจ้าของสุดหล่อนะครับนี่
<laughs>
ลุงชุดนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ ราคาเต็มเลยอ่ะ
เอ๊ะ
ราคาเครื่อง80,000 กว่า รวมล้อยางด้วยเหรอ รวมล้อยางด้วยนะครับนี่
รวมล้อยางอีกหนึ่งคู่
ส่งเขาอีก42,500
อันนี้ดาวขึ้นราคาใช่ไหม ดาวขึ้นราคามา
นี่เสียสันก็กำลังจะเอาเครื่อง ถอยหลังรถเอาเครื่องมาลงนะคะ
รถตัวเนี้ยรถคันเนี้ยนะสีดำเนี่ยนะ
รถกินเครื่องกินโครงนะคะ
กินโครง โอ้โห
กินเครื่องกินโครงประจำเลยเนี่ย
อ้าว
ตัง
แล้วเหอะแล้วด้วยทำเดียวด้วย
มีอะไร
อะไร
ลุงเนี่ย ไม่ได้จะเอาเครื่องนะลุงก็จะเอากุญแจในกล่อง
อืม
ลงทุนไปซื้อเครื่องเพื่อเอากุญแจ
จริง
ใช่หรือลุงว่าลุงไปซื้อเอาเสื้อ
ปลายมาให้นะครับ
อ๋อลุงเสื้อเหรอคะ
เขาแถมเครื่อง
อ๋อแถมเครื่อง
นี่เสื้อลุงนี่มีเสื้อนะครับนี่เสื้อนะเห็นมาก
เสื้อให้ลุง
นั่นนะนั่นนะ
สวยงามมาก
รักเดียวใจเดียวยันมานะเห็นไหม
แล้วก็จะเป็นเสื้อไอ้เสื้อเชิ้ต
แกะตูดไง
แกะตูด
ไหนแกตูดพี่สันหันเด้
โอ้ตุ๊บน้ำ
พี่สันหันหลังให้พี่เอแกตูด
เอ้ยไม่ได้เว้ยฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า <laughs> ลุงบอกฟ้าผ่า
ลุงบอกฟ้าผ่า
สวยมาก
สวยมากไหม
แกะยังไงพี่แกะตูดยังไง
แกะตูดเอียงเอียงฝา
เอียงเอียงนี่เหรอ
เอียง ถามพี่เลยพี่แกะประจำ
โอ้ทับขา
เดี๋ยว
อ่ะแกะเลย
ง้างออกก่อน
อันนี้ออกอ่ะ
เอาง้างมันก่อน อ้าว มาผิดเหลี่ยมเอาเหลี่ยมนี้มั่ง
เอายกขึ้นเลยเหรอ
อ่ะเหลี่ยมนี้
เอาอันนี้ออกก่อนดิเออ
อ่ะง้างเอานี่ออก
โอ้ยแกะ
อ่ะพอวางเลย อ่ะวางสวมออกเลย
ก็ เอา
อ่ะยกออกเลยเดี๋ยว
แทน เอาถ่าย ฉากสวยๆครับ
เริ่ม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแถม
อ้าวถอด
ตัดเลยบิ้น
แถมแถ
ว้า
ม
ว
นี่เลยครับผม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยโอ้
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ยังไม่เอาไม้ออกเป็น TF 120นะครับงานไทย
เหมือนเดิมนะครับ โอ้สวยมาก
ผมใจสังเกตสักนิดนะครับระหว่างงานไทยกับงานอินโดถ้างานไทยนะครับนี่ตัวเนี้ยมันจะเป็นรูอย่างนี้นะครับ
กัน
เนี่ยมาดู
แล้วก็ท่
ทุกคนมาดู
อไอเสีย
นี่
ปลายท่อ
ถ้าเป็นงานไทยเนี่ยจะบอกเลยบางคนอาจจะไม่รู้งานไทยอ่ะโม่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อโมมันจะมีรู
ใช่แต่ถ้าเป็นงานอินโดตรงนี้มันจะตันหมดเลย
อ๋อ
ดูแค่สังเกตตรงนี้ก็รู้
โมมันจะเกลี้ยง
แล้วก็ปลายท่อ
ทีปลายท่อมันจะเป็น
ของอินโดจะเป็นงู
อ๋อ
จะเป็นทรงงู
ใช่มันจะเป็นคล้ายๆงู
อ๋อ
แต่ของไทยจะเป็นทรงแบบหัวงู
นี่ของงู ไปทั่ว
หัวกิ้งก่าหรือหัวงู
เป็น TF 120 เครื่องเท่าไหร่นะเจสัน
โอเคแต่แค่นี้พอ 120
ไม่ใช่ราคา
40,000
40,000 40,000โครง 35,000แล้วก็ล้อยางนะลุงจัดมา
บอกว่าของขึ้น พอล้อยางก็ชุดนี้ก็ประมาณ80,000 กว่า
ชุดนี้เห็นลุงว่า80,000กว่าเนาะ
80,000 กว่า เบาๆนะครับจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ ของมันต้องมี ผมก็หมดไปกับคำว่าของมันต้องมีเนี่ย
กี่แสน
สังเกตว่าเยอะแล้วนะพี่เอ
แต่ไม่อยากพูดเนาะเพราะว่าเมียอยู่ด้วย
อ่า
อ่ะ
เอาดิเดี๋ยว
เราจะของไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเราโอ้แถมน้ำมันเครื่อง
นี่นะครับ
เดี๋ยวรอให้ลุงมาอันนี้
แถมน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับผม
ให้ลุงมาดูก่อน
เดี๋ยวให้ลุงมาดูก่อนเดี๋ยวรอลุงก่อน
ให้มันลุงมาดูก่อน ก็เลยมาเติมน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง
ทำเติมน้ำเติมน้ำมันเครื่องพร้อมเลย
ที่ไหน
กิตติชัย
ตึงสายพาน
ชัยงาม
นะคะก็
สันเอาไหวหรือเปล่า
จะยกเครื่องมาเทิร์นแล้วนะคะ
เดินหน้าไปอีกไหมไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องครับ ลุงคอยประคองลุงคอยประคองประคองที่นี่คอยเลื่อนแท่นนะครับ
โอ้ยเบาอ่ะโอ้โหยังไม่ได้ยกเลยอ่ะ
โอ้โห
จริงมันเอาว่าเบาอ่ะ
อาจจะมืดหน่อยนะ
เบาอ่ะ
ลงเลื่อนแท่น
พอดี ยกขาให้เขา
เอาน็อตเดี๋ยว
อ้าวเดินเดินท่านมาก่อน
ลงเลื่อนแท่นมา เอาน็อตใส่ลงเอาน็อตใส่ร้อยแท่นนะครับ
กดลงเลยโอเคโอเค
กด
น็อตเขาเอาไว้ไหนวะน็อต
โอ้ไม่เสริมไง
นี่ทางน้ำมันนี่ที่ทางตรงสายพานนะ
มันต่ำไปไหม เอาแบบนี้ไปก่อนใช่ไหม
อืม
โอ้หล่อเลยนะครับ
รอ
โอ้
รู้ว่าจะหล่อขนาดไหน
สวยงามมาก
ตอนใหม่ๆเดี๋ยว
เดี๋ยวจะ ล็อกน็อตไว้ก่อนแล้วก็จะเติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำแล้วก็สตาร์ทแล้วก็จะเดินดูนะครับ
ใช่ต้องลอง
ไหนพี่เอลองเดินให้ดูหน่อย ไหนลองวิ่ง
อันน่ะ
ห้องนึง
โอเคเข้าท่าเข้าท่า
ใช่ไหม
เกียร์ไม่ได้ใส่เกียร์อะไรเมื่อกี้นะ
กินเยอะ แล้วจะกินเยอะ
สวยงามมาก
ของใหม่นะครับ
พร้อมกับวง30ใบ4นะครับตัวนี้นะครับ
ใช่
ก็ท่อนี่ไม่จับท่อซิ่งเหรอลุง
เทรนเนอร์
หรือเอาไว้ก่อน
ใส่หลวงพ่อตาเลยไหม
หรือว่าไม่ชอบ
หลวงพ่อตา
เอาไว้ก่อน
โอ้เอาไว้ก่อนนึกว่าใส่ท่อหลวงพ่อตะ
ตอนนี้งบประมาณน้อยงบประมาณน้อย
งบประมาณน้อยนะครับ
งบประมาณน้อย
อยู่ที่งบประมาณนะคะ
ใส่สบงแล้วทรงพลัง
พร้อมท้าลั่นทุกสำนัก
ท่อหลวงพ่อตะ
หลวงพ่อตะใส่สบงและทรงพลัง
แล้วผมจะจัดมาใส่ฮิโนต้าอยู่นะครับสั่งไว้แล้ว
ใจร้ายใจร้ายกันจริง
เดี๋ยว
กระแทกเลยเหรอ
เดี๋ยวจะกระแทกเลยเหรอ
ยังไม่ต้องขันแน่นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไงแค่พวกแท่นน่ะ
ใส่แหวนนี่ยัง
เราต้องตั้งสายพงสายพานก่อนไง
แหวนที่ตัวไว้
อ่ะไม่ใส่แหวนกันเหรอ
ตัวถึงไม่ได้ใส่เนี่ยตัวถึงไม่ได้ใส่ใส่แต่ตัวล่าง
เออตัวล่างตัว
กันมากนะเดี๋ยวรองบประมาณ
เดี๋ยวรอสปอนเซอร์ก่อน
ไปพร้อมพี่เอเลยไหมล่ะ
ใช่ไหมพี่ใช่นี้ไหม
ใช่ใช่
วันไหน
ไม่ท่อไอ้เขียนยิงหันผิดมันต้องหันทางนี้
เดี๋ยวนะ
หันไปข้างหน้าเหรอ
นี่ เนี่ย
ผมว่าไม่ใช่
อ่ะเถียงกันเรื่องโทรแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เวลาเราติดไงเราติดอ่ะพอดีเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าพอดี
เนี่ยเราติดปั๊บมันจะส่องเบ้าตาคนติดพอดี
เอาไว้ไปทำของเจ้าของ ให้ลุงติดขนาดนี้
เวลาเราติดมันจะเข้าเบ้าตาพอดีนะแบบนี้ ผมพูดเล่นนะครับแย่ลงแกเล่นนะ
ไม่ได้
บุเล่ด้วยเนี่ย
มูเล่อยู่นู่นอยู่ข้างบนสุดเลยพ่อมูเล่อะ มูเล่4 โมงครึ่ง
เดี๋ยวต้องยกกระดูก
วิน4:30ก็พอร้องก่อน
เห็นไหม
ไอเอมันก็ใส่5
ไม่ใช่มันเป็นโครงมือไง
โอ้แต่ว่าต้องรอดูโครงอ่ะ
มันต้องมันไอโครงมันไม่เหมือนกัน
ไล่หาวินอีก
ไล่วิน
ได้หารอบ
นั่นแหละ
ไปยับเหมือนนี้เลยไหม
ใจร้อนใจร้อน
พี่เอใจร้อนเหลือเกินเนี่ย
ใจเย็นนะ
อยากจะขับมุ้ยเล้งกับเขามั่งเยอะน่ะ
ผมจะเปลี่ยนค่ายเป็นมุ้ยเล้งไงผมอยากขับไง
นี่นะแรงกดดันนะเนี่ยมุ้ยเล้ง มันไม่ได้อยู่ในความรู้สึกลุงเลย
แรงกดดันใช่ไหม
แรงกดดัน ไปพูดตัวนั้นว่ามันมีปัญหาว่าเอาสิวะ
อยู่ในนั่น
มาเห็นมาจับมาสัมผัสอย่างนี้พี่เอยังไงก็อยากได้100%
ข้างนอกอะไร
นี่ดูเนื้อเนี่ย
เต้นเลยใช่ไหมเนื้อ
เต้นเลยดิ
ไม่เต้นกระจายไปแล้วดิ
เต้นกระจายเลยนะลุง
เดี๋ยวรอ
น้ำบุหรี่มันใหญ่ยันมาก
เดี๋ยวรอ ตักติ๊กมา
วันศุกร์นู่นแหละพวงมาลัยพวง
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อย
เติมน้ำไปแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยเจอ
ก็จะเติมน้ำมันเครื่อง
เจิมโดย
มีกลวยไหมเนี่ย
กรวยไม่ต้องมือนิ่งๆเสียสันมือนิ่ง
เติมไปเลย
มือนิ่งๆตายย้อยตูดต๊อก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 
โอ้ยย้อยตูดย้อยตูด
ตูดป่ะไม่มีกลวยไง ตัดขวดตัดขวด
ไอ้พวก มัน ครับมีคนไปซื้อบางนามาครับตัวใหม่เลย ผมกำลังทำคลิปอยู่มันหาที่เติมน้ำมัน